โอเค ตอนนี้นะครับเราปรับตั้งระบบอัตโนมัติกันเป็นแล้วเรียบร้อยนะครับ แต่ว่าเรายังไม่เคยเอากล้องออกไปถ่ายรูปกันเลย เดี๋ยวเราลองเอาเอากล้องเนี่ยไปถ่ายรูปกันนะครับ แล้วก็ไปดูว่าขั้นตอนในการถ่ายรูปเนี่ยมี step by step ยังไงกันบ้าง อย่างแรกเนี่ยต้องมีจุดสนใจก่อน ดูซิว่าเราจะถ่ายภาพอะไร โอเค ผมจะถ่ายภาพบุคคลนะครับ ถ่ายคนเนี่ยถ่ายง่ายสุด แล้วก็น่าจะเป็นอะไรที่พวกเราใช้งานกันเยอะละ ดูมุมภาพว่าเราอยากได้มุมไหน ยังไม่ต้องเอาคนเข้าไปนะครับ ดูมุมภาพอย่างเดียว อ่า ลองดู อ่ะ สมมติมุมนี้แหละสวยดี ความสวยเราดูที่ฉากหน้า ฉากหลัง ดูแสง เมื่อเอาคนเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะออกมาสวยไหม เสร็จแล้วให้คนเข้าไปยืนตรงที่เรากำหนดเอาไว้ เลือกเลนส์ที่จะใช้งานนะครับ โดยดูจากขนาดภาพที่ต้องการ จะเอากว้างเอาแคบ ถ้าใช้เลนส์ซูมก็สะดวกหน่อยในการเลือกขนาดได้หลากหลายดี ตั้งขนาดไฟภาพที่ต้องการนะครับ ถ้าเราตั้งเอาไว้แล้วก็ข้ามไป จัดองค์ประกอบภาพ โฟกัสภาพโดยการกดชัตเตอร์ลงไปครึ่งหนึ่งก่อน กล้องมันจะทำการโฟกัสอัตโนมัติให้ทั้งหมดนะครับ เรามีหน้าที่ดูว่ากล้องโฟกัสในจุดที่เราต้องการหรือเปล่า รอจนโฟกัสยิ่งขึ้นกรอบสีเขียว ถือกล้องให้นิ่งแล้วก็กดชัตเตอร์อย่างนิ่มนวล ลองกดปุ่ม play ดูนะครับว่าภาพโอเคไหม ไม่ได้ก็ลบได้ก็ถ่ายต่อ เท่านี้เองครับง่ายๆ กล้อง Sony เนี่ยเมื่อเข้าระบบอัตโนมัตินะครับเป็น Full Auto เนี่ยกล้องจะปรับการทำงานแทบทั้งหมดให้เลย เราไม่ต้องปรับอะไรนอกจากเรื่องไฟล์ภาพเท่านั้นเอง ส่วน Fujifilm นะครับ ถ้าเข้าระบบโปรแกรมตามลักษณะภาพเนี่ยกล้องจะปรับอัตโนมัติให้ทั้งหมด แต่ถ้าเราอยากใช้ระบบโปรแกรมนะครับ คือใช้ตั้งช่องรับแสงที่ A Shutter A ความไวแสง A เนี่ย เราจะยังสามารถปรับระบบการทำงานอื่นๆของกล้องได้อยู่ ในกล้อง Fuji เนี่ย เราจะต้องปรับฟังก์ชันเพิ่มเติมเพื่อให้มันเป็นอัตโนมัติทั้งหมดนะครับ ก็มีระบบโฟกัสนะครับ อยู่ที่ เอ เอฟ เอส ถ้าถ่ายภาพนิ่ง แล้วก็ เอ เอฟ ซี ถ้าถ่ายภาพเคลื่อนไหว เข้าไปที่เมนู Image Quality Setting White Balance เลือก Auto Derange Priority นะครับ เลือก Auto มาที่ เอ เอฟ เอ่อ เอ อี Setting เอ เอฟ Mode เลือก All Focus Area เลือก Wide นะครับ โดยการกดปุ่ม Joystick ลงไป จะเห็นกรอบสีเขียวขึ้นมา หมุนวงแหวนด้านหลังไปเรื่อยๆ จนเป็น Wide Area กรอบสีเขียวเนี่ยมันจะคุมหมดทั้งภาพนะครับ ทั้ง Sony และ Fujifilm เนี่ยเวลาที่เราเห็นภาพในช่องมองภาพ แล้วรู้สึกว่ามันมืดไปสว่างไปเนี่ยเราสามารถปรับภาพให้มืดสว่างได้โดยการหมุนวงแหวนชดเชยแสงนะครับ หมุนไปทางบวกเพื่อให้ภาพสว่างขึ้น หมุนทางลบเพื่อให้ภาพมืดลง โดยดูภาพจากช่องมองภาพเป็นหลักนะครับ อย่าดูที่จอ แอล ซี ดี หลังยกเว้นกล้องคุณไม่มี อี วี เอฟ เท่านั้นเอง ทั้งหมดนี้ก็จะทำให้เราสามารถถ่ายรูปได้ในระบบอัตโนมัติแล้วนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่เราต้องจำเอาไว้นะครับ ก็คือระบบอัตโนมัติเนี่ยมันคือถ่ายภาพตามใจกล้องไม่ใช่ตามใจเรานะครับ เพราะฉะนั้นเราอาจจะได้ภาพอยากได้ภาพแบบหนึ่งแต่ว่ากล้องเนี่ยมัน setting ออกมาอีกแบบหนึ่งนะฮะ อันนี้ก็ต้องทำใจนะครับ แล้วก็เรียนรู้การปรับกล้องนะฮะไปทีละฟังก์ชันเพื่อเราจะได้ควบคุมกล้องทั้งหมดได้เองครับ